ราปะ
เออ
ดาราดาราที่ไอ้นี่ปะ
อะ
เดอะสตาร์
ใครวะ
โตโน่
อ๋อโตโน่เฮีย โอ้
โอ้มันมันมันสามพยางค์ไหมล่ะไอ้ยี่นี่มันสองพยางค์ใครจะไปคิดออกไอ้บ้า
ก็โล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 โนโนเหมือนกันนะเล่นเล่นมา
เออ จบแล้วจบแล้ว
โอ้ยไปดีกว่า ตลกตลกแดกอะไรเนี่ย ลงไป ลงไป ลงที่ไหนก็ได้ไม่ได้ขอตั้งใคร
ตายอีกแล้วกูเรือทรง
จริงเหรอ
ทองตึกทองบ้านเรา
โอ้โหลงตรงไหนไม่ลงลงนี่ดีกว่าไอ้เหี้ยจนจัดเลยอะ
ตึกทอง เฮ้ย ตึก ไม่เอาตึกทองตึกทอง
โอ้โหลงเหี้ยเลยเนี่ยตรงนี้ไม่มีของเลย
ตึกทอง
เอาไม่รู้อ่ะ
สวยทั้งนั้นแหละตึกดีๆ ปืนอะไรก็มีขอแค่หยิบเนี่ยเออเนี่ยหยิบหยิบไปให้หมด
สัตว์
ไม่มีคนเหรอวะแปลกนะ
นี่
อุ้ย
เนี่ยยิงแล้วนะ ยิงแล้วเนี่ย
ไงไงทักปุ๊บมาปั๊บเลย
เหมือนเหมือนเหมือนขอได้อ่ะเหมือนสั่งได้อ่ะเกมเนี้ย
พักทีมันยิงเลยวะ
เออ ขอคนหน่อยครับ เขาก็จะบอกไม่มีมีแต่เขย่า เนี่ย
วอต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 
อ่ะอ่ะอ่ะ <laughs>
วอตวอตวอต
เออ
เอาแบบคนไม่มีไง
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยโห
เฮ้ยบ้านกูบ้านกูหูบ้านกูเต็มเลย
บ้านมึงคนเดียวเอง บอกเต็มไอชิบหาย
เอา ลองไว้ก่อนดีโถเอ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บ น็อกน็อกน็อกโอเคมีอีกตีนึงมีไอโมโมด้านซ้ายโมด้านซ้าย
ล็อกดีโหเหลืออะไรโห
ข้างหลังมึงข้างหลังมึง โอ้ยเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก โอ้โห มีข้างในบ้านข้างในบ้าน
เฮ้ยเจ็บจัดเลย
กูเนี่ยเจ็บจัดเลยเพื่อนไม่มีโอ้โหไม่มีอะไรเลย
ลวงเอ้ยเจออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เอ้า
จะได้ไหม
อีกนิดวิ่งมาแล้ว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 
ทำได้หรือเปล่า
ซ้ายซ้ายนายซ้าย
ทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
จะทำได้ไหมเดินวนรอบตึกเลยไอ้เชี่ยเดินวนรอบตึกแล้วเนี่ยไอ้สัส
รอรอดักข้างล่างนะ
มันเดินลงล่างแล้วไอ้นายไปเดินลงล่าง
ล่ามาแล้วมอน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเป็นเกาะมันเป็นเกาะมันเป็นเกาะ
ไอมอนมันแพ้มันปะเนี่ย
เฮ้ยอ้า
ชัดเจนเลย
มันเปลี่ยนเกาะ
อะไร อะไรเนี่ย
มันเปลี่ยนเกาะ มันชาร์จเกาะด้วย ยังจะกล้าชุบกูอีกเนาะ
ตายตายตายยิงแล้วยิงแล้ว
ทั้งหมดอะ หน้าด้านไว้ก่อน
กูบอกเลยไอ้น้อง <laughs> อย่าซ่าอย่าซ่า
อย่าซ่า ชอบมากเลยอย่าซ่าเลย
เฮ้ยรีบเร็วรีบเร็วเดี๋ยวมีที่มาชาร์จอีก สังหรณ์ใจไม่ค่อยดี
บอกเลยมาเป็นฝูง เฮ้ย
ไลแคนนะ
เนี่ยหมา
อะไรวะ <laughs> อะไรอะไรวะไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ย
ใช่
บางทีบางอย่างเราไม่ควรเล่นหรอก
อืม
เฮ้ย
ตรงนู้นไม่มีใครเล่นกับเราแล้วเราเราเลยมาเล่นตรงนี้แทน
วาโลเปล่าวาโลเปล่า <laughs> เมื่อก่อนนายจะพูดคำพูดไหน
เฮ้ยเออ ว่ารู้ว่า
<laughs>
มาโลเอา
เออไม่เล่นกับผมเลยผมเติมมาเยอะ
เออ
กูก็เติมไปกับมันนี่แหละสัตว์ <laughs> เล่นไม่ได้นะ
เติมไปไม่มีใครเล่นเลยเฮีย
แล้วมันก็ทิ้งอย่างง่ายดาย
ก็มันอันนี้มันได้เฉยตอนนั้นเราเบื่อกันเฉยๆนายไม่ใช่ไม่มีคนเล่น
เออเติมเป็นพันเลยไม่มีใครเล่นตรงเลย อ๋อเบื่อ
เออมันแบบ
อ๋อเบื่อ
มันนานไปอะ <laughs> เล่นจนหิวข้าวมันเล่นไม่จบเลยสัตว์ ไอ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 ที่มันเหี้ยสุดคือเวลาเสมออะ <laughs> นั่นแหละมันเลย
เออจริง
เอ้ยมันจะยื้ออะไรได้อะ
วันวัดแพ้ วันวัดแพ้ชนะไปเลยเฮีย
เออ
ไม่ใช่มีผลเสมอแม่ง
เฮ้ย
ค้างขัดใจจัด
ใช่
วู้ เพื่อนมีใครเห็น scope snipe ไหม
ถ้าเห็นเดี๋ยวบอกแล้วกัน
อ๋อ เห็นแล้วบอกเลยนะ
เดี๋ยวได้เห็นเดี๋ยวบอกแล้วกัน
เห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ เห็นแล้วบอกด้วยนะ
นะครับ
เห็นไหม
ถ้าเห็นเดี๋ยวไม่บอกแล้วกัน
เออ
อะไรอ่ะ
เห็นไหม เห็นแล้ว scope snipe เปล่า
airdrop ว่ะ
เห็นแล้ว scope snipe ไหม
เดี๋ยวนะเพื่อน
เห็นแล้วบอกเลยนะ
ไม่เห็นครับไม่เห็นครับ
ไม่เห็นใช่ไหม เห็นยัง
ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะตอนนี้
ยังไม่เห็นเลยเหรอ เห็นยัง หรอ
โอ้ย อย่างอย่าเซาซีดิ
เออ
เห็นแล้ว scope snipe อ่ะเห็นยัง
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเหรอ
อยู่ airdrop ดีกว่า
ทำไมไม่มีอ่ะ นี่ไง
เคเบิลว่ะ
เฮ้ยเคเบิลเหรอมาลองดิ
เอาเก็บมาแล้วจะเล่นเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เอาเลยเหรอ
มีพีทคีปอยู่
มีอะไรนะสนับลูกซองปะขอขอ
เออลูกซองอ่ะ
ถอด scope snipe ได้ไหมถอด scope Creeper มาได้ไหม
โอ้โหน้องๆพี่มีเคเบิลน้องๆพี่เกิน
ถอด ขอ scope Kraber ได้ไหมถอด scope Kraber มาให้หน่อย
ไอ้เหี้ย
ไอมอนเอาเปล่ากูมีมีเหมือนกันสไนเคเหมือนกันเลย
เคอะไร
เคเบิลเคเบิล
เค
ติดจานติดจาน
โอ้โหจาน สงสัยดูหลายๆช่องเลยคราวนี้ทุย
เออ
อะไรของคุณเนี่ย นาย
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่เซาซียังหัวไม่มี
ถอด snipe มาดิถอด snipe Kraber มา scope มา
มึงถอดกางเกงกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูทำไอ้
เฉยเหี้ย เฉยเหี้ยอะไรกันดอยเก่งเนี้ย
เฮ้ย กูถอดไม่ได้ไง
โอ้โหเอ้ย
เอาตะโขบสองเปล่า
มันถอดไม่ได้
มีตะโขบสองอะเล่นเปล่า
เอา scope snipe
ไปหาดิตรงนู้นอะ
นายขอสะกดกันหน่อย
น่ะกล่องไม่เปิดเลยไปฟาร์มปะ
ไหนวะกด โอ้โหแม่ง แม่งบวกกันมันเลยตรงนั้นอะ
มีสะกดสันในไหม
เอาไปแจมไหม
มีสะกดสันในไหม
เออไป ไปแจมเลยปะ
ไม่มี ถีบยอดหน้าไม่ได้ที
อืม
ไอ้มึงเป็น robot เหรอไอ้สัสคำสั่งเดิม
ทำไม
เออ
ตอน
ทำไมต้องโดดด้วยอ่ะ
เดี๋ยวยอด เดี๋ยวยอดเดี๋ยวยอดสักทีเลยเนี่ย
ยอดอะไร
ยอดมะพร้าว
เฮ้ยเอามาสักสองลูกครับ
แงะ นายนาย
อะ
มีสโคปตะไหนปะ
<laughs> มันอารมณ์เหมือนแบบมีถั่วป่ะ
ขอสะกดจะในหน่อย
มีถั่วป่ะมีถั่วป่ะ
เฮ้ยทำไมมันดูเดือดจังอะ
ยิงไงเราว่อนสโคป
ตะขบสไนเหรอ
สโคปลูกซอง
เอาให้กูหน่อย เชี่ยแม่ เฮ้ย
ไอ้เคเบิลนะเคเบิลนะ
เคเบิล ยิง
ยิง
เอาดิเอาดิเร็วคนไหนนะคนไหนได้อะ
โอ้ เออเนี่ยโอ้เคเบิล
น็อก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 
กูยิงดอก ไอ้เคเบิลไม่ยิงเลยไอ้เหี้ย
น็อกน็อกน็อกไปลุยลุย
เฮ้ยด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายเคเบิลเห็นเปล่า ด้านซ้ายด้านซ้าย เห็นปะน่ะเห็นปะน่ะ
โอเคก่อแตกก่อแตก
อุ้ยเข้าบ้านเข้าบ้านเขาหนีเข้าบ้าน เขาหนีเข้าบ้านเขาหนีเข้าบ้าน
ไปเอาตีวงก่อนตี
เฮ้ยน็อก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 
ยิงที่ไหนกันเนี่ยอ๋อกูยิงผิดที่กูขอโทษ
เอาเจ้าตีตีตีโอ้โหตีใกล้บี
ลงตัวหนึ่งลงตัวหนึ่ง
สวย
หมอชบเลยชบเลย ชบเลยชบเลย
เดี๋ยวชุบชุบชุบละ
thank you
ไอ้นายนายอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านตัวหนึ่ง
เออรู้แล้วรู้
มันออกมาแล้ว
กลางโดมแป๊บ
อ้าวแล้วไอไอคนที่อยู่หลังกูไปไหนวะเนี่ย ทำอะไร <laughs> อย่างชอบเลย นี่คุณมาทำอะไรตรงนี้นะฮะ
อุ้ยก่อแตก
มีสกบสไนเปล่า
นายนายกระสุนกระสุนมีกระสุนปะกระสุนกระสุนส้ม ไอ้จัดยิงกันไม่จบอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
หุ้ยก่อแดง โอ้ก่อแดงก่อแดงแตกโอ้โห
บ้านไหนบ้านไหนกระสุนกระสุนไม่มี
บ้านโน้นบ้านโน้น
กระสุนไม่มี
สุดแล้ว
กระสุนส้ม
โอ้โหไอ้นี่ไม่มีศพเลยเหรอ
ก่อแตกอีกที
มีแต่แบบน้อยมาก
ร้อยสี่ห้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยววิ่งหากันแป๊บนึงนะ โอ้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่งสามศพ
โหโคตรโหดเลยไปซ้ำศพ
เออ
เฮ้ยไปไปไปเอาเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอากระสุนน้อยไปเอาเดี๋ยว ลูกซองได้อยู่
เฮ้ยบ้านบ้านนี้มีคนบ้านนี้มีคนเอาบ้านนี้ก่อน
มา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 แล้วมาแล้ว
ตรงไหนวะไม่เห็นเลย
หลัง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 บ้านหลังบ้านมีคน
ไอโมสแกนเมื่อกี้มันไม่มีเลย
โลบ้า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  มันไม่ถึงเมื่อกี้มันอยู่แถวเนี้ย
มันวิ่งไปแล้วนี่
ข้างหน้ากูบอกว่าคุ้นๆอ่ะ
นู่นไง ตรงนู้นมีอ่ะ
เฮ้ยไปเอาตรงนู้นก็ได้ปะ
ไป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 
เฮ้ยเดี๋ยวเห็นอะไรนี่ปะ <laughs> มันน็อกตรงนี้ได้ยังไง มันน็อกตรงนี้ได้ยังไง
แต่นายไม่ต้องกูหาทางขึ้นไม่ได้ไปต้อง
อ่าเสียงอะไร
เออ
เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนู้นตรงนู้นมีคน
ก็บอกแล้วมีคนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
นายนายใครเอ็ดมอนข้างหน้าก่อนมอนข้างหน้าก่อนมอน
โคตรชอบโลบ้าเลย
มันมันมันเดี๋ยว
โล
เดี๋ยวโดนรวบเดี๋ยวโดนรวบเดี๋ยวโดนรวบ
โลบ้าบนโลบ้ามันจะชุบเพื่อนเว้ยแม่งนี่นั่น
เดี๋ยวกูสนอยส่องให้
มันจะชุบเพื่อนมันจะชุบเพื่อนมันจะเก็บมาชุบเพื่อน แม่งยึกยึกยึกอย่างฮาเลยเมื่อกี้นี้
เออ
ไอ้นั่นมันถอยนะนั่นมันวิ่งถอยนะ
แล้วซ้ายมีแล้วซ้ายมี
ชุบเหรอ ไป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 
โอ้โหก่อแดงโอ้โหสองก่อเลย
โอ้โหอยู่นู่นเลยว่ะ
แล้วซ้ายเคเบิลเคเบิล ข้างบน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  เจ็บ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 กูได้เจ็บ
อยู่บนอยู่บน
โอ้ยกระสุนจะหมด
เดี๋ยวเรามาโดดลงมาเดี๋ยวเรามาโดดมา
ข้างบนข้างบน โอ้โหเฮ้ยฮัลโหล ติดกล่องเหรอ
โอ้ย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 
เฮ้ยโอ้โหสองกระบอกอ้า สองกระบอกลุมยิง เฮ้ยโหใจเย็นเพื่อน
ถอยกันโม
เออ อุ้ยมันอยู่ตรงนี้หมดเลยอ้า
โอ้ยเย้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ว่ะแม่งเก่งเว้ย
มันโหดมาก มันโหดมากมันอยู่ที่เดียวกันหมดเลย
โอ้เยอะชิบหาย
เฮ้ยเคเบิลอะเคเบิลอะ
นัดสุดท้าย <laughs> นัดสุดท้ายในดวงใจ
เฮ้ยพี่นายผมฝากความหวังประโยคเดียวเลยที่ผมจะบอกพี่นาย ประโยคนี้เลยมี scope ไหม
เอ้ยซ้ำศพซ้ำศพซ้ำศพ
พี่นายมี scope ไหม
<laughs>
โอ้จบแล้ว
โอ้โห
มี scope ไหม อุ้ย
อู้
เขา Sentinel ว่ะ
ไปแล้วกูไม่โดนหรอก ดึงดึง
เขา Sentinel ว่ะโอ้โหอะไรอะ
โด
เคเบิลยังไม่โดน Sentinel ยิงโดนนี่ฮาเลยจริง
ไปแล้วไป้แล้วเจอกัน
โอ พี่นาย มีสโคปไหม
โอ้โหหน้า
<laughs>
ไม่มี ไม่มีอะไรแล้วตอนนั้นกูอะ
มีสโคปไหม
โอ้โหกระสุนมาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยขยะไอ้สัตว์ทิ้งเลย
ไม่
ยิงโดนไปสี่นัดเองไอ้เหี้ยไม่คุ้มเลย
จากสิบสองนัด เล่นทำไมเนี่ย
นั่นน่ะดิเฮ้ยก็ยิงโดนอยู่
<laughs> ยิงโดนอยู่สี่นัด <laughs> สี่หรือสิบสองเนี่ย เฮ้ยพี่นาย หมดแล้ว
อะไร
มีสโคปไหม
<laughs>
<laughs> สโคปมีสโคปไหม
โอ้โหไม่มีหรอกตอนเนี้ย
มีอะไรเหรอ
อยากจะแคปหน้ามึงอะตอนเนี้ยไม่ไหวแล้ว
โอ้เราสแครสักที
เออ
กล่องไม่เอาแล้วนะ เก็บศพดีเป็นรูทของ
มึงว่ามัน มึงว่ามันไปยังวะ
ไปแล้วนั่นเก็บศพดีเห็นว่า เก็บศพแล้วชุบชุบเร็ว เร็วชุบชุบ ชุบมีสโคปไหม
แมตติปเหรอ
โซ แมตตี้มีสโคปไหม
โอ้โหยาเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย ศพ ศพเพื่อนๆอยู่ไหนกวะ
อยู่ตรงริมไง ริมคลองริมตลิ่ง แล้วทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริง
สนุกกันจริงวันลอยกระทง
เย้
เหี้ยอะไรเนี่ย
ลอยลอยสโคปลอยลอยสโคปสโคปคุณซอง ล่างลง ตานองลอยสโคปไปแล้ว มีสโคปไหม
เออ โอ้โห
เคเบิลอีกรอบ <laughs> เคเบิลอีกรอบไหม
เหมือนให้กูเหมือนให้กูแก้มือ
เคเบิลมี scope ไหม
เออ
เนี่ยพี่นายถอดโหแทนที่พี่นายจะถอด scope เคเบิลมาให้ผมพี่นายไม่ถอดให้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าเอ้า เหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยว โมกูแบกเพื่อนกูแชมป์
โมครับช่วยด้วยครับแบกครับ
เออกูแชมป์กูยิงหมดเลยกูยิงหมดเลย
แบกครับ
กูยิงหมดเลย
You are the Apex Champions.
อะไรวะเนี่ย
ในจังหวะที่สอง scope อยู่งั้น เคเบิลไว้ทำเชี่ย
แชมป์ได้ไงวะ เก็บเกมเมอร์แชมป์คืออะไรวะ
อืม
มันฝั่งมันก็แบบไอ้เชี่ยนี่มันมีเคเบิลเพื่อนรีบตายกันดีกว่า
โอ้โหพวกนี้มันเกรงกลัวถึงขนาดยอมตายวงวะ
เออ
เฮียแชมป์แบบกูไม่ได้ยิงใครเลยฮัลโหล อะไรวะเนี่ยแชมป์ได้ไงวะ
ปวดหัวเลย
อย่างอึ้งอะโอเค
เปิดเปิดกล่องประทับใจหน่อย
โอ้ยนี่ โอ้ไงแบกเพื่อนโอ้โหแบกไปแชมป์ว่ะน้องเท่เกิน
โอ้โหเราก็ต้อง เช่ไม่ไหววะจบเลย จบกันไปอีกคลิปนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปจ้า